นะวนไปวนมาพี่น้องเอาเฮ้ยเฮ้ยสำรวจสำรวจก่อนสำรวจก่อนอาณาจักรนี่นี่โหย ของจริงพี่น้องเอาเอาเอา โห ตื่นเต้นรู้สึกตื่นเต้นเลยพี่น้องเอ้ย จัดไปครับเอารอบนี้เขาไปอีกบ่ บ่เขาครับโอ้โห อีเบิ้งครับสายแว่นนี่โอ้โหแลนต่ำ
นี่ครับ มื้อนี้ ได้เหยื่อปูมาครับผมพี่น้อง แล้วก็ กงที่เฮาแบบขั้นเหยียบครับนี่ครับอ้าว ตำเครื่องทาคือเก่าครับผมพี่น้องทารุ่นทาชมครับผมว่าสิหมานบ่
มาครับพี่น้องหน้างานก็สิเป็นประมาณนี้ครับ เอา มีกรง แล้วก็มี วงเดือนครับเหยื่อปู ห่านพี่น้องเอาลุ้นครับออกมาแล้วครับ เอาตัวป่วนตัวเดิมครับ มามามา เอา นี่ฮะ กินเขาอยู่ตรงนั้นครับ ขยับเข้ามาขยับเข้ามา เอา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แหละแว่งนิดหน่อยครับ นี่มันอะไรวะ เอาเอาพี่น้องรุ่นครับรุ่น เฮ้ยโอ้โหเข้าไปเลย เข้าไปแบบนี้ เสร็จซี่เสร็จซี่ อย่าเหยียบเลยนั่นอย่าเหยียบนะ เฮ้ยเฮ้ยเหยียบแล้วเหยียบแล้วพี่น้องเหยียบแล้วโอ้ยลั่นซะเนาะ โอ้โหบ่อยากได้ดิพี่น้องตัวน้อยนี่ อยากได้ตัวใหญ่เอา เอ้ยออกมาเออออกมาจังสี่นะแม่โอ้โหพี่น้อง เอาเอาพุ่งมาหากลับที่บ้านนี่ เอาเร็วเอาเร็วพี่น้องเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลียนกลับไปเอาเลียนกลับมาเอาเอา หลุดครับรุ่นรุ่นนี่เข้าไปแล้ว เอ้ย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  สำรวจอาณาจักรยางคักเลยพี่น้องเอ้ย อะไรวะเป็นสิแปลกๆกันบอกพี่น้องเอา นั่นโอ้โหเข้าไปอีกแล้ว เบิ่งรอบนี้ครับรอบนี้ว่าจังไหน รอบนี้ว่าจังไหน เฮ้ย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 โอ้โห สำรวจสำรวจออกมาอีกเที่ยนึงครับ โอ้โห ของแท้พี่น้อง เอาเอา นั่นนั่นเข้าไปอีกแล้ว นะวนไปวนมาพี่น้องเอาเฮ้ยเฮ้ยสำรวจสำรวจก่อนสำรวจก่อนอาณาจักรนี่นี่โหย ของจริงพี่น้องเอาเอาเอา โห ตื่นเต้นรู้สึกตื่นเต้นเลยพี่น้องเอ้ย จัดไปครับเอารอบนี้เขาไปอีกบ่ บ่เขาครับโอ้โห อีเบิ้งครับสายแว่นนี่โอ้โหแลนตำกงกระพอง ดีนะกงมาลั่นพี่น้องเอาโอ้โห คุณครับไปทางนอกอีก ยกหัวยกหางเอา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 รุ่นครับรุ่นมาสีมาจังไหนเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วนั่น เอาละรอบนี้รอบนี้ว่าจังไหนโอ้โหเหยียบไปแล้วพี่น้อง กงลั่นครับกงทั้งงานแล้วเอา หลังจากนั้นมีมาอีกหนึ่งตัวครับผม นี่ ตัวนี้แหละครับผมที่มันหลุดมาได้จากกาวเฮานี่ เป็นดากสีเปียกๆนี่พี่น้อง นี่ดากกับหางสีเปียกๆนี่ มันไปวนหม่องที่ว่าวางกาวไว้ครับ มันรอดจากกาวมา มันมาทางนี้เอา
เฮ้ยเพื่อน มาช่วยข้าหน่อยข้าอยู่ในกรง
ไอ้ตัวนอกบอก
แล้วแกเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ย ข้าก็เพิ่งรอดออกจากกาวมา แล้วแกเข้าไปได้ยังไง ข้าจะช่วยได้ยังไง
มาช่วยข้าก่อนเพื่อนมาช่วยข้าก่อน
เอาพี่น้องรุ่นครับ นี่ ตัวนี้ก็แลนวนหน้าวนหลังครับ เอาละ นับแต้มแล้วหนึ่งแต้มนะพี่น้อง มาดูนี่ครับ เอาปู เฮ้ย หอมปู หอมปูพี่น้อง เอาหอมปูครับ เรียบร้อยวะ ปล่อยวะ เอาโอ้โห เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เหยื่อปูเราทำงานไปอีกแล้ว เอ้ย เพื่อนมาช่วยข้าหน่อย ตัวข้างในบอกพี่น้องเอ้ย ข้าออกไม่ได้ นี่ครับผม หลังจากนั้นมาอีกหนึ่งตัวครับ โอ้โห มันหนูมันชุมซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ตัวนี้มาแล้วก็สงสัยหาทางเข้าบ่ได้อีกคือเก่าครับ นี่ครับ แล่นวนครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ช่วยข้าหน่อย ช่วยข้าหน่อยครับผมพี่น้อง กะคลิปนี้กะหมานมาสองแต้มครับ ก็ถือว่าหมาน กะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สมหวังครับผม สวัสดีครับ